ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สนุกกับโหราศาสตร์ตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เราจะสอนความหมายของมุม หรือเราอาจจะใช้คำว่ามุมสัมพันธ์อย่างง่ายๆนะคะ เหตุผลที่เราต้องใช้คำว่ามุมสัมพันธ์ก็เพราะว่าการที่เราจะมีมุมเกิดขึ้น เราจะต้องมีดาวอย่างน้อยสองดวงนะคะ มาทำมุมที่มีความสัมพันธ์กันอย่างน้อยสองดวงนั่นเอง แล้วก็มุมที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เป็นมุมทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ความจริงแล้วในเรื่องของมุมนั้นจะมีอยู่สามชนิดมุมใหญ่ๆ แต่ว่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสนุกกับโหราศาสตร์ เราต้องการจะให้ทุกท่านที่เข้ามาสนใจโหราศาสตร์ เริ่มทำเวิร์กช็อปง่ายๆไปกับเราก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีในมุมนั้นจะมีอยู่มุมอยู่สามมุมใหญ่ๆ แต่ว่าวันนี้เราจะสอนแค่มุมเรื่องของมุมสัมพันธ์ที่เป็นมุมหลักก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามุมนั้นน่ะมีทั้งมุมที่เป็นมุมสัมพันธ์แบบอ่อนเรียกว่า soft aspect นะคะ เป็นมุมที่มีความสัมพันธ์ต่อกันลักษณะที่แสดงถึงความสอดคล้องกัน แล้วที่สองก็คือมุมกระด้างหรือมุม hard aspect นะคะ เป็นมุมที่ทำมุมต่อกันแล้วจะแสดงผลในลักษณะก่อให้เกิดปัญหา ต่อไปก็คือมุมอัศจรรย์หรือมุมมหัศจรรย์ที่เรียกว่า miracle aspect นะคะ เป็นมุมที่ทำอะไรก็ได้แบบไม่คาดคิดว่าจะโชคดีหรือเซอร์ไพรส์หรือเกี่ยวกับเซนส์ เพราะฉะนั้นในวันนี้สำหรับสนุกกับโหราศาสตร์เราจะสอนท่านด้วยความหมายของมุมที่ถือว่าเป็นมุมเรื่องของมุมหลักที่สำคัญก่อนที่เราจะสามารถให้ท่านนำความหมายของมุมที่เราจะกล่าวทั้งหมดนี้ไปพยากรณ์แผ่นดวงชะตาที่ท่านได้ผูกดวงอย่างง่ายๆใน อี พี หก ความหมายของมุมสัมพันธ์หรือว่ามุมเราใช้ภาษาอังกฤษว่า aspect หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์สองดวงที่มีหน่วยเป็นองศา เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยเนื่องจากว่าในจักรราศีเรามีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าแบ่งออกเป็น สิบสอง องศาในดวงชะตา เพราะฉะนั้นมุมนี่แหละจะบอกเวลาที่เราพยากรณ์ดวงชะตา มุมจะบอกลักษณะอาการหรือว่าลีลาหรือว่ารูปแบบของสิ่งที่เราจะได้มาตามความหมายของดาวสองดวงที่ทำมุมต่อกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากดวงอาทิตย์ทำมุม เก้าสิบ องศากับดาวพฤหัส เราบอกว่าอาทิตย์แปลว่าตัวเราหรือว่าเจ้าชะตา ดาวพฤหัสหมายถึงโชคและความร่ำรวยเห็นไหมคะ ที่ผ่านมาเราสอนแค่ว่าความหมายของดาวสองดวงเราก็ต้องบอกว่าฉันกับโชค แต่คราวนี้ โชคยังไงเรายังไม่รู้ถูกไหมคะ แต่เพราะฉะนั้นวันนี้เราสอนเรื่องมุมจะทำให้ท่านรู้ว่า ฉันกับโชคเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นมุม เก้าสิบ องศา เก้าสิบ แปลว่ามุมฉากที่เราเรียนคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นมุมฉากก็ต้องย่อมได้มาด้วยปัญหาและอุปสรรคและความท้าทายหรือว่าจะต้องออกแรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เอาความหมายของมุม เก้าสิบ องศามาพยากรณ์เพิ่มว่าฉันจะมีโชคก็ต้องออกแรงอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ ประโยชน์ของการรู้ความหมายของมุมอย่างง่ายๆ สำหรับมุมที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้เป็นเรื่องของมุมหลักหรือเราเรียกว่า major aspect นะคะ มุมที่เราจะคุยเราแบ่งออกเป็น ห้า มุมดังนี้ มุมแรกก็คือมุม ศูนย์ องศาหรือเรียกว่ามุมกุม แล้วก็มุม หกสิบ องศา มุม เก้าสิบ องศา เราเรียกว่ามุมฉาก แล้วก็มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เราเรียกว่ามุมตรีโกณ มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราเรียกว่ามุมเล็งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียงไปเรื่อยๆ พร้อมกับขึ้นรูปให้ท่านเห็นว่าวิธีดูดูยังไง เวลาเราปริ้นแผ่นดวงออกมาแล้วเนี่ย ดูยังไงว่ามันดาวมันกุมกัน แล้วมันกุมกันแบบไหน เดี๋ยวเรามีรูปขึ้นให้นะคะ ทีนี้มุมกุมเนี่ยคำอธิบายของมุมกุมหรือเรียกว่า conjunction เกิดจากดาวเคราะห์สองดวงที่ทำมุมศูนย์องศาต่อกัน หรือว่าเป็นดาวที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ โดยที่ดาวทั้งสองดวงเนี่ยอยู่ในราศีเดียวกันก็ได้ หรืออยู่ในเรือนชะตาเดียวกันก็ได้ หรืออยู่สถิตใกล้ๆกันก็ได้ โดยมีเงื่อนไขคือมีระยะห่างของดาวสองดวงไม่เกินเจ็ดองศานะคะ ก็จะเรียกว่ามุมกุมนั่นเอง ทำให้มุมนี้แหละถือว่าเป็นมุมที่มีพลังงานสูงมาก ยกตัวอย่างเช่น หากใครมีอาทิตย์กุมพฤหัสเห็นไหมคะ ก็คือฉัน พฤหัสก็แปลว่าร่ำรวยหรือสบาย แล้วก็อาจจะแปลง่ายๆก็ว่าฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนที่เกิดมาแล้วสบายๆ อย่างนี้เป็นต้น นี่คืออิทธิพลของมุมกุม แต่เอาใหม่ มุมกุมถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่เป็นดวงอาทิตย์กับดาวเสาร์ เสาร์ก็แปลว่าความทุกข์ ปัญหา อุปสรรค เมื่ออาทิตย์กุมเสาร์แล้วอาจจะบอกว่าฉันเป็นคนมีปัญหา ฉันเป็นคนมีความทุกข์ ฉันเป็นคนมีกรรม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ความหมายแบบตรงไปตรงมาก่อนในคอนเทนต์นี้ เพื่อที่จะทำให้ท่านเข้าใจพื้นฐานว่าเวลาที่เราอ่านดวงชะตานั้นเราจะอ่านแบบไหน พอเราเรียนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ คำพยากรณ์ของเราก็จะ เข้าใจมากขึ้นแล้วก็เป็นคำที่ขยายวงกว้างในเรื่องของความหมายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นความหมายของมุมกุมให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลยแปลว่าอะไรก็ตามแสดงถึงพลังอำนาจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็มีพลังแล้วก็มีความที่แบบเป็นการผสมของความหมายของดาวสองดวงเพราะฉะนั้นมุมกุมก็เลยถือว่าเป็นมุมที่มีอิทธิพลที่จะส่งผลต่อดวงชะตาอย่างชัดเจนแล้วก็รุนแรงแล้วก็สามารถเห็นผลในเชิงประจักษ์นั่นเอง ต่อไปมุมที่สองที่เราจะคุยกันเราจะเรียกมุมว่ามุมหกสิบองศาหรือเราอาจจะเรียกศัพท์ภาษาไทยว่ามุมโยคหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sextile เป็นมุมที่เกิดขึ้นระหว่างดาวเคราะห์อย่างน้อยสองดวงทำมุมหกสิบองศาต่อกันที่มีระยะห่าง ในเรื่องของระยะเชิงมุมหรือระยะวังกะไม่เกินหกองศาเพราะฉะนั้นความหมายของ มุมโยคก็คือแปลว่าการได้รับโอกาสหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือการได้รับความเกื้อกูลนั่นเองนี่คือถือว่ามุมหกสิบถือว่าเป็นมุมที่ดี ต่อไปความหมายดาวมุมในเรื่องของมุมฉาก มุมฉากเนี่ยก็คือมุมเก้าสิบองศาเรียกว่ามุมฉากเพราะฉะนั้นดาวสองดวงที่มาทำมุมเก้าสิบองศาต่อกันโดยที่มีระยะวังกะหรือระยะห่างของสมผุดดาวที่มา ช่วงห่างกันไม่เกินในมุมเก้าสิบองศาเรายอมให้มีระยะวังกะคือเจ็ดองศานะคะเพราะฉะนั้นความหมายของมุมฉากก็คือความท้าทายความตึงเครียดอุปสรรคการก้าวข้ามในสิ่งที่ยากลำบากเพื่อไปสู่ความสำเร็จเห็นไหมคะอย่างที่เรายกตัวอย่างไปว่าถ้าเราเจอมุมฉากนั้นก็จะเป็นความรู้สึกว่ากว่าที่เราจะได้อะไรเราต้องออกแรงเพื่อก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไป ต่อไปนะคะมุมตรีโกณหรือมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาภาษาอังกฤษใช้คำว่า tri เป็นมุมที่ดาวเคราะห์สองดวงทำมุมต่อกันหนึ่งร้อยยี่สิบองศาโดยที่มีระยะวังกะ เจ็ดองศาทำให้เกิดมุมลักษณะที่ถือว่าเป็นความสอดคล้องความเกื้อกูลกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสัญลักษณ์ของมุมตรีโกณว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า ลักษณะของมุมตรีโกณเนี่ยจะให้ผลดีในเรื่องของพรสวรรค์การขยายตัวความช่วยเหลือสนับสนุนอะไรก็ตามที่ได้มาง่ายๆก็จะถือว่าเป็นมุมตรีโกณนั่นเอง ทีนี้มุมเล็งมุมเล็งก็คือ มุม opposition หรือมุมที่ทำดาวสองดวงทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโดยที่มีระยะวังกะเจ็ดองศานั่นเองความหมายของ ดาวที่เป็นมุมเล็งจำง่ายๆเลยก็คือเป็นการเผชิญหน้านั่นเองเหมือนเราค่ะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีเพื่อนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเพราะฉะนั้นอาการที่เห็นก็คือมันเป็นการเผชิญหน้ากันเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความอึดอัดถ้าเราไม่สนิทกันหรือต่อให้สนิทกันการนั่งเผชิญหน้าก็จะทำให้เราอึดอัดอยู่ดีเพราะฉะนั้นลักษณะการ การพยากรณ์ของมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้พยากรณ์ว่าความไม่สอดคล้องกันการแตกแยกความตรึงเครียด ความเผชิญหน้าเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่มีมุมหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะต้องกว่าที่จะสำเร็จเราต้องยากลำบากยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเรามีดวงอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวอังคารอาทิตย์แปลว่าเจ้าชะตาอังคารแปลว่างานถ้าอาทิตย์กับอังคารทำมุมเล็งกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราก็จะบอกว่าทำไมงานของเรานี่เหนื่อยเหนื่อยหนักหนักต้องออกแรงต้องบากบั่นต้องวิริยะอุตสาหะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของมุมเล็งเหมือนกับว่าต้องเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจแต่ส่วนจะได้เงินมากน้อยเรายังไม่ได้พูดถึงตรงนี้เพราะว่าเราอธิบายสั้นๆเป็นแค่ดาวดวงอาทิตย์กับดาวอังคารแล้วก็มุมเพราะฉะนั้นจุดที่เรายกตัวอย่างให้ท่านเห็นคือพยากรณ์ไปตามขอบเขตดาวความหมายดาวเท่านั้นวันนี้เราทายดาวสองดวงบวกมุมเราก็ทายแค่นี้เพราะว่าเมื่อต่อไปเราเก่งมากยิ่งขึ้นเราสามารถเชื่อมโยงเรื่องของมุมไปในดาวต่างๆเราก็จะได้ไม่ก่อให้เกิดความสับสนเวลาที่เราจะพยากรณ์ องค์รวมทั้งหมดในดวงชะตาเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเรื่องของมุมที่เราได้ยกตัวอย่างมาอธิบายให้ท่านฟังทีนี้จุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมจะเห็นได้ว่า เราคุยกันเรื่องระยะวังกะระยะวังกะเนี่ยหรือ ops ในความหมายของ เอ่อภาษาอังกฤษหรืออาจจะหมายถึงระยะเอื้อมถึงก็ได้ส่วนใหญ่เราจะใช้ในวิชาโหราศาสตร์สากลกับวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนเพราะว่า หมายถึงระยะคลาดเคลื่อนที่มีผลให้ตำแหน่ง ความสัมพันธ์องศาของดาวนั้นยังแสดงอิทธิพลอยู่โดยที่ยังให้ผลอยู่หมายความว่าอย่างนี้ค่ะหมายความว่าถ้าเราบอกแล้วว่าดาวสองดวงกุมกันความหมายก็คือดาวนั้นจะต้องทำมุมศูนย์องศา ก็คือดาวสองดวงนั้นอยู่ใกล้กันหรือว่าแทบจะสนิทหรือจะทับกันที่ศูนย์องศาแต่ว่าเราก็ยังยอมให้นะหมายความว่ายอมให้ดาวอีกดวงหนึ่งอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์องศาและอีกดวงหนึ่งอยู่ที่เจ็ดองศาอย่างนี้เป็นต้นก็แสดงว่าดาวคู่นี้ก็ยังแสดงอิทธิพลกุมต่อกันอยู่นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าระยะวังกะหรือออฟในทางโหราศาสตร์สากลกับโหราศาสตร์ยูเรเนียนแต่ว่า ถ้าท่านที่ไปผูกดวงโดยใช้แอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์ของโหราศาสตร์สากลท่านก็จะเห็นเลยว่าเขาก็จะแสดงสมผุดดาวออกมาให้ท่านเห็นแล้วก็ระยะเชิงมุมนะคะ ทีนี้สำหรับท่านที่เรียนโหราศาสตร์ไทย เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของระยะวังกะจะต้องเป็นองศาเด๊ะๆอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเขาจะนับเป็นราศีนั่นเอง เพราะว่าเวลาดาวที่แสดงตำแหน่งของราศีก็จะสามารถเขียนอยู่จุดใดก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อาทิตย์อยู่ราศีเมษ จันทร์อยู่ราศีเมษ เพราะฉะนั้นในดวงจักรราศีก็จะเขียนหรือแสดงรูปดวงก็จะเป็นอาทิตย์กับจันทร์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านดวงในโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ถือว่าอาทิตย์กับจันทร์อยู่ในราศีเดียวกัน อย่างนี้ก็เรียกว่าดาวสองดวงนี้กุมกัน พอจะนึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านเรียนเรื่องมุมในคอนเทนต์นี้ก็ขอให้นำความหมายของมุมที่เราอธิบายไว้ เริ่มตั้งแต่ มุมศูนย์องศา หรือเรียกว่ามุมกุม มุมหกสิบองศา หรือเรียกว่ามุมโยค มุมเก้าสิบองศา หรือเรียกว่ามุมฉาก มุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศา หรือเรียกว่ามุมตรีโกณ มุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือเรียกว่ามุมเล็ง เพราะฉะนั้นเราเอาห้าดวงนี้ไปใช้ก่อนนะคะ ห้ามุมที่สำคัญสำคัญ เอาไปใช้กับดาวก่อน ทีนี้ในกรณีที่ท่านเรียนโหราศาสตร์ไทย ยกตัวอย่างว่า ถ้าท่านมีดวงอาทิตย์อยู่ราศีเมษนะคะ มีดาวพฤหัสอยู่ราศีตุล อย่างนี้เราก็เรียกว่าเล็งกันแล้วนะคะ ไม่ต้องสนใจเรื่องของตำแหน่งองศาเด๊ะๆเหมือนในโหราศาสตร์สากลกับยูเรเนียน เพราะฉะนั้นท่านก็ทายได้เลยว่าอาทิตย์แปลว่าฉัน พฤหัสเราจะออกคำพยากรณ์ว่าร่ำรวย เพราะฉะนั้นกว่าที่ฉันจะร่ำรวยมันเป็นมุมเล็งใช่ไหมคะ ก็ยากลำบากเสียเหลือเกินจะต้องทำงานหนักมากเพื่อให้เรารวย หรือเราพูดสั้นๆก็ได้ว่ากว่าที่ฉันจะรวยเนี่ยฉันจะต้องทำอะไรหนักหนาสาหัสมาก เพราะว่าอาทิตย์ เล็งพฤหัสอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอจะนึกภาพออกหรือยังคะว่า ความหมายของดาว มีความหมายก็จริง แต่เราจะเห็นลีลาของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราก็ต้องใช้มุมที่มาสัมพันธ์กับดาวนั่นเองจะทำให้ท่านได้ออกคำพยากรณ์ได้มากยิ่งขึ้น เข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด ก็อย่าลืมเลือกเมนูกระดิ่งออท่านจะได้รับชมคลิปดีๆ คอนเทนต์ต่างๆ ที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมทุกท่านที่เข้ามาชมสนุกกับโหราศาสตร์ คอนเทนต์ของเรามุ่งเน้นเป็นการแนะนำความรู้ เพื่อให้ท่านเข้าใจทุกอย่างในหลักทฤษฎีโหราศาสตร์แบบง่ายๆก่อน เพื่อที่จะนำเอาไปทำเวิร์กช็อปร่วมกันนะคะ จากที่ท่านค่อยๆติดตามทีละคลิปนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูย้อนหลังตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะคะเราจะได้เข้าใจเนื้อหาในแต่ละ อี พี แล้วก็จะโยงมาสู่เนื้อหาที่เราเริ่มผูกดวงได้ใน อี พี หก ค่ะและถ้าเกิดท่านใดมีคำถามมีคำแนะนำมีความคิดเห็นดีๆก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะในแต่ละคลิปนะคะเราก็จะมีทีมงานเข้าไปตอบคำถามให้กับทุกท่านค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะช่อง YouTube ของเราทำไลฟ์สดในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเพื่อให้ทุกท่านที่เป็นผู้ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาถามตอบมาคุยสาระและความรู้ดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์เพื่อจะทำให้ช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดนั้นมีคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์ให้ทุกท่านเพื่อจะฝากความรู้ดีๆไว้ในช่อง YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ